สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดทุกท่านนะครับ ก็มาพบมาเจอกันครับกับแนวทางชุดตัวเลข เด่น ประจำงวดวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ครับชุดนี้ก็จะเป็นเลขเด่นล่างเน้นๆเลยนะครับ30 กว่าสำนักมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาเลือก ดูว่าท่านชอบผลงานของเจ้าไหนครับ ก่อนจะเข้าไปดูก็มาดูสถิติย้อนหลังเลขท้าย2ตัวในรอบ15 ปีนะครับ ก็มีเนี่ยครับ79นี้ออกมากกว่าเขานะครับ9ครั้งนะครับ85 8ครั้ง05 26 81แล้วก็98นี่6ครั้ง แล้วก็ตัวอื่นๆก็ตามที่เห็นแล้วครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไปไว้ดูเลย มาเริ่มที่ชุดแรกครับเลขเด่นล่างซ้ายมือนะครับงวดที่ผ่านมาประกบคู่กันก็เข้า17นะครับวันนี้ซ้ายมือได้3กับ7กับ9กับ0นะครับส่วนขวามือได้8ได้3ได้7นะครับก็ลองนำไปประกบคู่กันดูครับ มาดูเลขวิ่งล่างลูกเขยปู่ซิ่งนะครับวิ่งล่างวิ่ง0ครับ2ตัวล่างให้06 60 76 67มาดูสูตรนี้ครับ มีอยู่นะครับ10หน่วยล่างนะครับ2สูตร สูตรแรกได้4901สูตรที่2ได้6890นะครับชน9กับ0มาดูเลขเด่นล่างเจ้านี้ครับเด่นล่างเจ้านี้ก็ นี่แหละครับ เด่นที่9กับ0นะครับหลัก10หลักหน่วยนะครับงวดที่ผ่านมาได้7กับ8นะครับก็เข้า7หลักหน่วยวันนี้ได้9กับ0ดูเลขวิ่งล่างตัวเดียวแอตเต้กันบ้างครับงวดที่ผ่านมาได้1ก็เข้านะครับงวดนี้ได้9ดูชุดนี้ครับเลขวิ่ง สูตรที่1กับสูตรที่2ครับสูตรที่1ได้7สูตรที่2ได้9ครับ ก็ลองดูนะครับหลายครั้งนะครับที่ผ่านมาก็เข้าทุกตัวนะครับตัวชนก็เข้าทุกตัวถึงวันนี้ไม่ชนนะครับจะมา7 9หรือเปล่า ดูสูตรนี้กันบ้างครับ เลขล่างนะครับงวดที่ผ่านมาได้9กับ1ก็เข้า1นะครับวันนี้ได้9กับ1เช่นเคยครับตามสูตร ดูเจ้านี้ครับ ของ แพทมรกตนะครับขอวิ่งล่างนะครับตัวเดียว9นะครับงวดที่ผ่านมาได้1ล่างนะครับวิ่งหาความสำเร็จนะครับ ก็วันนี้ได้เด่น9ครับวิ่ง9ล่างตัวเดียว มาดูของแอดเอกันบ้างครับ10หน่วยล่างไม่ชนนะครับจับประกบคู่กันเลยนะครับได้63 67 93แล้วก็97ดูเจ้าของผลงานเจ้านี้ครับชุดเต็มล่างไม่ตัดดับนะครับมี66 63 62 61 76 73 72 71 56 53 52และก็51มาดูวิ่งล่างตัวเดียวครับ ให้4ตัวเลขนะครับมาตัวหนึ่งครับ งวดนี้ให้2 ให้ 4 ให้ 5 และก็ 7 มาดูหลักหน่วยล่างเดินดีครับให้มา 3 ตัวเลขนะครับ งวดที่ผ่านมาก็เข้า 7 นะครับหลักหน่วยล่างของอาจารย์9วันนี้ได้ 9 ได้ 0 และก็ 1มาดูวิ่งล่างตัวเดียวสูตรนี้กันบ้างครับสูตรง่ายๆนี่นะครับตามสูตรที่เห็นเลยนะครับ วันนี้ได้ 9 นะครับ ดูเจ้าของผลงานชุดนี้ครับล่างตรงนะครับจับคู่ให้ 9 ชุดก็มี 68 69 60 78 79 70 88 89 80นะครับเน้น 8 68 69 60 และก็ 80 ดูสูตรนี้บ้างครับสูตร 10 หน่วยล่างนะครับสูตรแรกนะครับหลัก 10 ได้ 1 5 6 นะครับสูตรที่ 2 หลัก 10 ได้ 6 ได้ 2 ได้ 5 นะครับหลัก 10 ชนที่ 5 กับ 6 นะครับส่วนหลักหน่วยสูตรที่ 1 ได้ 3 7 8ส่วนสูตรหลักหน่วยสูตรที่ 2 ได้ 5 0 3 นะครับชนหลักหน่วยที่เลข 3 นะครับก็ลองนำไปจับคู่กันดูครับชอบคู่ไหน ดูใบนี้ครับแรงจริงล่างนะครับวิ่งล่างวิ่ง 8 นะครับจับคู่ให้ 58 แล้วก็ 68ดูชุดเด่นล่างของแอดนันกันบ้างครับซ้ายมือจับคู่ให้ 92 94 95 97 ส่วนทางด้านขวามือให้ 65 62 64 และก็ 67 ชอบชุดไหนเลือกชุดนั้นครับ อีกชุดหนึ่งครับหลักหน่วยล่างของแอดนันนะครับ วันนี้ ดูชุดนี้เลยแล้วกันครับสรุปล่างแอดนันตรงๆนะครับให้ 95 92 94 97 65 62 64 67 นะครับตัวเจาะนะครับ 92 94 62 และก็ 64 ครับตัวเลขไม่มากครับจัดทั้งหมดเลยก็ได้ มาดูผลงานของแอดสตังกันบ้างครับ ขวามือล่างวิ่ง 6 กับ 9 นะครับเลขเด่น 4 5 และก็ 6 9 นะครับชุดกันหลัก 10 5 นะครับหลักหน่วย 1 กับ 7มาดูชุดนี้ครับ เลขล่างนะครับจับคู่กันเอาเองแล้วกันครับงวดที่แล้วก็จับถูกก็ได้แล้วครับ 17 วันนี้แถวบนให้ 0ขอไปครับให้ 4 9 0 แถวล่างให้ 5 6 และก็ 3 จับคู่ให้มี 4 5 9 5 0 5 4 6 9 6 0 6 4 3 9 3 และก็ 0 3 มาดูสูตรนี้ครับสูตรเลขล่างครับ ล่าง 2 ตัวมา 1 ตัวนะครับ ก็มี 2 สูตรครับสีที่ไฮไลท์สีฟ้ากับสีม่วงนะครับถ้าจับคู่กันแล้วก็จะเข้านะครับ ถูกงวดเลยงวดนี้ สีฟ้าได้ 3 กับ 7 สีม่วงได้ 8 กับ 9 นะครับก็ลองจับคู่กันดูจะมาทั้ง 2 ตัวหรือมาแค่ตัวเดียวครับ มาดูสูตรพม่าบ้างครับโกโก้เหียงครับล่างวิ่งตัวเดียวนะครับวิ่ง 3 มาดูหลักหน่วยล่างหวยรัฐบาลเพชรบูรณ์ครับงวดนี้ให้ 5 6 8 9 1 3 และก็ 4 หลัก 10 ล่างหวยรัฐบาลเพชรบูรณ์ให้ 2 ให้ 3 ให้ 5 ให้ 6 ให้ 8 ให้ 0 และก็ 1 นี่ชุดนี้ครับ เลขมีที่มาล่างตรงนะครับจับคู่ให้ 3 7 4 7 0 7 3 8 4 8 0 8 3 6 4 6 0 6 นะครับเน้น 3 7 3 8 4 7 4 8 นะครับรอง 3 6 4 6 0 6 0 7 0 8 มาดูคู่นี้กันบ้างครับประกบคู่กันเอานะครับสังเกตเห็นก็ซ้ายมือนี่จะเป็นหลักสิบขวามือนี่จะเป็นหลักหน่วยครับงวดที่แล้วก็เข้าตรงๆครับ งวดนี้นะครับซ้ายมือให้ 7 8 9 นะครับขวามือให้ 2 3 4 แล้วก็ 5 ถ้าชอบก็ลองนำไปจับคู่กันดูครับ ดูชุดนี้ครับล่าง นะครับให้ตัวเลขเดียวชุดเดียวก็ 93 นะครับขอให้โชคดี มาดูชุดนี้กันต่อครับ10หน่วยล่างชุดเดิมนะครับแอดผ่านเลข นะครับ10หน่วยล่างให้ 4 7 9 1 2 และก็ 3ดูแนวทางเลขเด่นล่างสูตรสั้นๆนะครับ ก็วันนี้ได้4ตัวเดียวนะครับของแอดสตางค์งวดที่ผ่านมาได้7ก็เข้าครับวันนี้ได้4ตัวเดียวครับ ดูผลงานชุดล่างเต็ม20ชุดของแอดกริดนะครับขวัญใจมหาชน20ชุดมี10 14 15 16 70 74 78 79 83 87 88 89 50 60 23 24 25 33 43 และก็96นะครับตัวนี้15 16 70 50 60 และก็25ดูแนวทางเลขเด่น หน่วยล่างหนูน้ำนะครับงวดที่ผ่านมาก็ ให้7 8 9นะครับก็เข้า7หลักหน่วยวันนี้ให้5ให้6ให้7ดูชุดนี้ครับล่างตรงตรง กลับด้วยนะครับของ แอดแต้มนะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยแหละครับ166กับ17นะครับ วันนี้ให้3 4 3 5 3 6 7 4 7 5 7 6นะครับเน้นหนัก35กับ36ดูชุดนี้ครับล่างชน2สูตรนะครับวันนี้ชนที่5 7และก็9งวดที่ผ่านมาเข้าทั้ง2ตัวเลยนะครับ17ดูชุดล่างเต็มชุดนี้กันบ้างครับ มีให้เห็นแน่นอนนะครับให้ก่อนหวยออกนะครับเจ้าของผลงานให้มา28 29 20 21 22 23 38 39 30 31 32 33 48 49 40 41 42 43 58 59 50 51 52 53 68 69 60 61 62 63 78 79 70 71 72 และก็73ดูแต้มล่างของ SKE กันบ้างครับงวดที่ผ่านมาแต้ม8นะครับก็ผ่านวันนี้แต้มล่างให้1 4 9 2 5 และก็0ดูชุดนี้ครับของ นิมนต์คนคลองถมกับล่างวิ่ง ครับ3จากคู่ให้39 35 37 95 และก็75ดูชุดนี้ครับวิ่งล่างตัวเดียว ครับงวดที่ผ่านมาให้7เก่าๆนะครับวันนี้ให้6ดูชุดนี้นะครับเต็มล่างของ SKE นะครับงวดที่ผ่านมาเนี่ยเข้า17ตรงๆนะครับ งวดก่อนหน้านั้นนะครับ45นี่ก็เข้าตรงๆ มาดูงวดนี้เลยแล้วกันนะครับชุดเต็มล่างของ SKE นะครับให้ 70 71 72 73 60 61 62 63 50 51 52 และก็53มาดูอีกหนึ่งแนวทางครับของ SKE สูตรแต้มล่างชนนะครับเมื่อที่ผ่านมาชน538นะครับก็เข้า8วันนี้ชน0ชน5และก็2มาดูชุดนี้ครับ เลขล่างเท่านั้นนะครับ3003 3993มาดูแนวทางของต่อกฤษณะกันบ้างครับ10ล่างลงเร็วนะครับวันที่ผ่านมาให้1ตัวเดียวก็ผ่านนะครับวันนี้ให้6เป็นหลัก10ล่างตัวเดียวของแอดต่อกฤษณะ มาดูของหนุ่มขอนแก่นกันบ้างครับล่างสูตร1กับสูตร2นะครับสูตรที่1ได้1กับ0สูตรที่2ได้8ได้9ได้0นะครับ ปรากฏว่าชนกันที่เลข0มาดูเลขเด่นล่างนะครับ ของสมหมาย K13 นะครับงวดที่ผ่านมาให้7กับ8นะครับก็เข้าที่7นะครับวันนี้ ให้9กับ0เป็นตัวเลขเด่นล่าง มาดูแนวทางเลขล่างของคุยสร็อกคราวกันบ้างครับเลขวิ่งล่างรัฐบาลไทยให้วิ่ง9ตัวเดียวนะครับจับคู่ให้6 9 3 9 1 9ระวังเบิ้ล99อันนี้มาดู2สูตรนะครับของสมหมาย แอด K13 กับสูตรซ้ายมือ2ตัวล่างนะครับเคยพูดไปแล้วนะครับให้9กับ0นะครับส่วนสูตรขวามือ นะครับเด่นล่าง3ตัว ให้3ให้6และก็9นะครับ2ชุดนี้งวดนี้ชนกันที่เลข9นะครับตัวที่ไม่ชนคือ3 6และก็0นะครับก็ต้องรอดูครับว่า จะมาแค่ตัวเดียวหรือจะมา ครบชุดนะครับสำหรับชุดนี้ มาปิดท้ายคลิปกันนี้ครับกันกับ ของอาจารย์สมานนะครับแนวทางหลักหน่วยล่างชุดเต็งนะครับเมื่อที่ผ่านมาก็หลักหน่วยล่าง7เข้าตรงๆครับวันนี้หลักหน่วยล่างแนวทางของอาจารย์สมานมี0มี3มี4มี5มี6มี7และก็มี8ก็นั่นแหละครับลองนำไปพิจารณาดู ครับตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับชอบชุดไหนเจ้าไหนนำมาประกบคู่กันก็ลองดูครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ